มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อนุทินเผยความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา หลังร่วมลงนามกับฮุนมาเนต 26 ตุลาคม 2568 15:15 น.ที่ท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 บน 6 ดอนเมือง นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการพบกันกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่มาเลเซีย บอกว่าได้มีการหารือกันเล็กน้อยเป็นการขอการสนับสนุนเรื่องของการค้าและภาษี รวมทั้งได้เชิญนายโดนัลด์ทรัมป์มาเยือนประเทศไทย เพราะว่าประธานาธิบดีสหรัฐได้มาเยือนไทยประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว ซึ่งท่านตอบรับในหลักการ ในการแถลงระหว่างไทยกัมพูชาจะเริ่มเคลียร์พื้นที่ชายแดน และจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่ ทางกองทัพมีการประสานงานกันอยู่แล้ว ได้รับทราบว่าจะดำเนินการทันที สามารถสอบถามทางรองเสนาธิการทหาร ที่เป็นหัวหน้าทีมเจรจาได้ ซึ่งท่านทำงานเข้มแข็งและมีทีมเวิร์กที่ดี กับฝ่ายกระทรวงการต่างประเทศด้วย จึงเป็นที่มาของการได้ลงนามของปฏิญญาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา มีโอกาสพูดคุยกับฮุนมาเนตแบบ2ต่อ2ลักษณะเปิดใจหรือไม่ อนุทินกล่าวว่ายังไม่มีการพูดคุยกันแบบ2ต่อ2แต่หลังจากลงนามในปฏิญญาแล้ว คิดว่าคงมีการพูดคุยกันมากขึ้น เพราะแต่ละประเทศต้องพยายามให้การปฏิบัติต่างๆเป็นไปตามเงื่อนไขโดยเร็ว เพื่อนำไปสู่การยกระดับให้เกิดสันติภาพให้เร็วที่สุด เริ่มต้นความสัมพันธ์การทูตกับกัมพูชาแล้วหรือยัง นายอนุทินย้ำว่ายัง เพราะยังมีอีกหลายขั้นตอนที่ต้องดำเนินการ และจากการพูดคุยของทีมเจรจา ยังมีขั้นตอนที่ฝ่ายกัมพูชาต้องเริ่มปฏิบัติเป็นลำดับควบคู่กันกับไทย ขณะนี้ถือว่าความขัดแย้งระหว่างชายแดนที่ผ่านมาจบแล้วใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขก่อน การลงนามครั้งนี้มั่นใจแค่ไหน ที่กัมพูชาจะสนองเรา การลงนามครั้งนี้มีสักขีพยาน มีผู้ประสานและเป็นการลงนามในฐานะที่มีการประชุมสูงสุดของอาเซียน และนายอันวาฮิบราฮิม นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ลงลายมือชื่อในฐานะสักขีพยานด้วย ภายใต้การรับทราบของประชาคมอาเซียนรวมถึงนายโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้รับรู้ข้อตกลงดังนั้น น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี ถ้าเป็นเราก็คงไม่กล้าทำอะไรนอกเหนือหรือไม่ปฏิบัติตาม ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ